หลังจากเสร็จแล้วเราก็จะแบบมารีวิวแล้วกันว่าตลอดครึ่งปีที่เข้าวงการมังงะมาซื้อเล่มไหนไปบ้างสูญเสียอะไรไปบ้างก็จะเริ่มตั้งแต่ชั้นนี้ คือในชั้นหนึ่งอะเราจะใส่2ชั้นแบบนี้เนาะแต่ว่าด้านหลังก็คือจะเป็นเรื่องเดียวกันกับด้านหน้าเลย เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องพี่เลี้ยงเด็กก็คือมีครบทุกเล่มตั้งแต่1ถึง22ก็คือเล่มล่าสุดก็ สนุกมากทุกคน แล้วก็อันนี้ พันธะเนเวอร์แลนด์ก็จะมีตั้งแต่เล่ม1ถึง20เรื่องนี้จบแล้ว แล้วก็ มี light novel อีก4เล่ม ซึ่ง light novel เนี่ยมันก็จะเป็น light novel ที่ เป็นภาคเสริมของ แต่ละบทเนาะ ต่อไปก็จะเป็น Spy Family นะคะ ตั้งแต่เล่ม1ถึงเล่ม9ปัจจุบันแล้วก็เป็นเล่ม light novel ชั้นถัดมาจะเป็นดาบไม่ อันนี้ก่อนซื้อสีมันใกล้เคียงกันมากเลย อันนี้เป็น back cover นะคะ เรามี อุ้ยแล้วมันไม่ได้เรียงกันด้วยอะเป็นหนึ่งเขาเรียงกัน เย้เดี๋ยวละ <laughs> อีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้จะเป็น back cover นะคะ เรื่องนี้สนุกมากแล้วก็เป็นเรื่องโปรดของเราเลย มีถึงเล่ม 32 ล่าสุดกำลังรอเล่ม 33 ซึ่งคิดว่าน่าจะออกมาเร็วๆนี้หรือเปล่านะ รู้สึกว่าญี่ปุ่นก็ยังไม่ออกมา แล้วก็ อันนี้เป็นกิเมจิโนะยายบะนะคะ ตั้งแต่แค่เล่ม 12 ถึง 23 เพราะว่าเป็นภาคต่อจากย่าเริงลมเนาะ คือเราอยากจะซื้อเยอะกว่านี้ แต่ว่าไม่มีตังค์ละ ก็เลยใส่แค่เล่ม 12 ถึงเล่ม 23 จนจบมา อีกอันหนึ่งก็เหมือนกันก็คือไฮคิว ไฮคิวก็คือไม่มีตังค์เหมือนกัน แต่ว่าอยาก คือแบบมันมีคนกลัวเรื่อง The Movie มันจะตัดตอน เพราะว่าด้วยการที่แบบความจริงมันสามารถเป็นซีซั่นหนึ่งได้เลยใช่ไหม แต่ว่าเขาดันทำ The Movie อะไรเงี้ยนี่ก็เลยแบบไปหาอ่านในเรื่องมาก่อนว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย แล้วว่า The Movie จะทำเข้มข้นแค่ไหนก็ ประมาณนั้นก็ต้องมีตั้งแต่ 33 ถึง 45 จบนะฮะ ชั้นถัดมาก็อันนี้ก็จะเป็นมัชนะคะ คือแบบเหมือนเราอะแค่อยากลองซื้ออ่านเล่นๆแต่ว่ามันสนุกถึงแม้ว่าแรกๆมันจะดูแบบเปิ่นๆเพราะว่ามุกมันเยอะมากเป็นอะไรที่แบบสนุกมากลองไปอ่านได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ขังโดนแข้งก็คือ Blue Lock ที่ตอนนี้แบบฮิตมากๆเราไปหาเล่ม 12 ไม่ได้เราก็เลยหยุดแค่เล่ม 11 เนาะไม่ได้ซื้อต่อ อีกเล่มสุดท้ายจะเป็น Brutal หรือเปล่ามันอ่านแบบนี้ปะไม่รู้ตำรวจคำสารภาพของตำรวจฆาตกร จะบอกว่าเล่มนี้แพงมากทุกคนดูราคามันดิ ดูราคามันบ้าไปแล้ว เล่มบางแค่นี้155ตอนหยิบจ่ายตังมาไม่ได้ดูราคาเราก็สงสัยว่าทำไมมังงะช่วงนี้มันแพงจังเราแบบมาเปิดแบบเห็นราคาแล้วแบบช็อกไปเลยว่า155แต่เราก็สั่งมาทั้งหมด3เล่ม จนก็คือเล่มล่าสุดนั่นแหละ ก็คือสนุกมากทุกคนมันสนุกจริงๆ Cherry Magic มันเป็นเล่มใหญ่เนาะ เราก็เลยมาอีกชั้นหนึ่ง Cherry Magic เนี่ยเราจะมีตั้งแต่เล่ม1 2 3 4แล้วก็เล่ม10คือ เหตุผลที่ไม่ได้ซื้อต่อเนื่องกันเพราะว่าตอนนั้นเล่ม10เพิ่งออกแล้วเราก็กลัว limited หมดเพราะเล่ม10อะตอนแรกเราคิดว่าเป็นเล่มสุดท้ายแต่คุณขา ทางญี่ปุ่นออกเล่ม11มา บ้ามาก นั่นแหละก็เดี๋ยวค่อยทยอยแล้วกันแล้วก็อีกเล่มหนึ่งจะเป็น เกียตาฮัตสึโกยนะคะถ้าใครเคยดูก็คือยังลบสื่อรักอันนี้เป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นนะคะ ชั้นที่อยู่ล่างสุดก็จะเป็นพวกถุงซิปล็อกที่เราออกมาจากมังงะแล้วก็อันนี้เป็นกองดองที่ ซื้อมาตอนงานหนังสือแล้วก็ยังไม่ได้อ่านที่ก็คือเรื่องฝากฝันไว้เสียงโคโตะเนาะ คือด้วยความที่ทุกคนน่าจะเห็นฉันหนังเสร็จไปแล้วเรารู้สึกว่าเรารีวิวหนังสือโดยการถือกล้องค้างไว้แล้วมันเมื่อยมือมากก็เลยเอามา รีวิวทุกเล่มแบบเอาส่วนของมันมาอันแรกคือ Spy Family ก็คือว่า Spy Family ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นอนิเมะชื่อดังอยู่อะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องราวของการที่คนคนนี้นายสนธยานะคะได้แบบปลอมแปลงเป็นรอยฟอร์เจอร์แล้วก็สร้างครอบครัวปลอมๆขึ้นมาที่มีคุณยอเป็นนักฆ่าแล้วก็มีน้องอาเนียเป็นเด็กที่มีพลังจิตสามารถอ่านใจคนได้เนาะต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยสนุกมากซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเคยดูอนิเมะไปแล้วก็จะบอกว่าอนิเมะกับมังงะแทบไม่ต่างกันเลยถ้าใครเคยดูอนิเมะแล้วอยากอ่านมังงะก็ดูได้หรือว่าใครที่อ่านมังงะแล้วอยากไปดูอนิเมะก็ดูได้เช่นกันก็อีกเรื่องนึงเป็นภาคเสริมเป็น light novel ของ Spy Family อันนี้เป็น ชื่อว่า ภาพเหมือนของครอบครัวคือเนื้อเรื่องมันก็จะเป็นนิยายแบบเป็นนิยายที่เป็นภาคเสริมที่ว่ามี story อื่นๆเพิ่มเติมเป็นเราถึงตอนที่ห้องอาเนียไปศึกษาธรรมชาติแล้วก็ไปติดเขากับน้องดาเมียนเนาะแล้วก็จะเป็นตอนที่เหลือซึ่งเรายังไม่ได้อ่านก็เลยรีวิวไม่ค่อยได้แหละแต่ว่าก็สนุกดีมาอ่านเสริมได้นะสำหรับใครที่แบบคืออยากอ่านเนื้อเรื่องเพิ่มเติมต่อไปเป็นนักเรียนพี่เลี้ยงเด็กเรื่องนี้สนุกมากทุกคนมันอ่านได้ชิลๆมันจะเป็นเรื่องที่แบบเหมือนว่าเรากับริวจังสูญเสียครอบครัวไปเนาะก็เลยได้มาแบบโดนรับเลี้ยงจากผอ.ที่เป็นโรงเรียนที่มีสถานที่เลี้ยงเด็กของลูกอาจารย์อะไรมีเรื่องเปิ่นๆมากมายก็คือแบบน่ารักมากใครอยากอ่านมังงะใครแค่คือแนะนำเรื่องนี้เลยทุกคนมันแบบน่ารักมากแล้วต่อไปเกียตะฮัตสึโคเอะมังงะเรื่องนี้ก็คือจากญี่ปุ่นล้วนเลยเพื่อนบอกว่ามันมีเนื้อหาต่อจากในซีรีส์อีกก็เลยแบบอยากอ่านแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันไม่มี LC ในไทยทุกคนเราก็เลยแบบโอเคลองสอยญี่ปุ่นมาเพราะว่าเพื่อนก็ใส่โคมาว่าเฮ้ยภาษามันง่ายมันเป็นภาษาแบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันก็อ่านได้อยู่นะแบบมันก็เข้าใจบริบทอยู่อะไรเงี้ยสำหรับใครที่เรียนภาษาญี่ปุ่นมาในระดับหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นเรื่อง Cherry Magic เราชอบตั้งแต่เป็นสมัยซีรีส์แล้วก็แบบเราไปเจอในห้องสมุดมหาลัยด้วยแล้วก็ลองไปเปิดดูใช่ปะคือเนื้อหามันมีอะไรที่แตกต่างกว่าในซีรีส์เยอะมากคือซีรีส์กระชับมากแล้วพอเป็นหนังก็คือกระชับสุดอะไรสุดก็เลยไปสอยมังงะมาแต่ว่ากระดาษดีมากใช่ด้วยความที่เนื้อหามันเพิ่ม มันมีอะไรที่มากกว่าในซีรีส์กับหนังเราก็เลยอยากจะซื้อเพิ่มขึ้นมาก็เลย ไป สอยมาค่ะ ดูสิต่อไปเป็นเรื่องบูโทคำสารภาพของตำรวจฆาตกร คือเรื่องนี้มันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่ามันอารมณ์เหมือน Taxi Driver อะแต่ Taxi Driver มันคือแก้แค้นแบบแก้แค้นให้เจ็บปวด ไม่รู้ว่าฆ่าด้วยไหมจำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้แล้ว แต่ว่าถ้าใครดูเคยดูพวก Taxi Driver อะไรแบบเนี้ยที่เหมือนแบบเป็นองค์กรลับอยู่ภายใต้แบบกรอบตำรวจอะไรเงี้ย ก็คือนี่เลย อันนี้ก็คือเขาเป็นตำรวจจริงๆ เป็นแบบหัวหน้าแผนกหนึ่งในตำรวจเลยอะไรเงี้ย แล้วเขาก็แบบรู้ข่าวว่าแบบมีแบบพวกฆาตกรเกิดอะไรขึ้น เกิดคดีอะไรขึ้น แล้วเขาก็ไปฆ่าพวกนั้นจริงๆ แล้วฆ่าโดยเอาสาเหตุจากที่พวกนั้นทำกับคนอื่นอะมา แล้วก็แบบความจิตของมันนิดนึงคือเขาจะชอบแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเขาจะชอบถ่ายรูปคนที่เขาฆ่า เนี่ยมีเป็นคอลเลกชันแบบนี้เลยอะซึ่งแบบคือเรารู้สึกว่าก็คือทำใจก่อนอ่านนิดนึงว่าเนื้อหามันค่อนข้างรุนแรงมากคือ18บวกอะแต่สนุกแนะนำว่าสนุกมากใครที่ชอบแบบสายคดีฆาตกรรมเรื่องนี้สนุกต่อไปเป็นเรื่องถังดวลแข้งเรื่องนี้เรารู้สึกสนใจมันตั้งแต่ยังไม่ทำอนิเมะจนตอนนี้มันทำอนิเมะแล้วมันก็ดังโป้งเปียงโป้งปังมากมันเป็นอนิเมะฟุตบอลที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งสุดยอดมากเลยอะ เราไม่เคยคิดว่าอนิเมะฟุตบอลมันจะสนุกขนาดนี้แล้วก็คำเตือนนะคะใครสายมิตรภาพหลบไปเพราะว่า อันนี้มัน ไม่มิตรภาพแล้วเนื้อเรื่องจะประมาณว่าเอาเด็ก300คนมาอยู่ในโปรเจกต์บูล็อกนะคะเพื่อค้นหากองหน้าแนวหน้าอันดับหนึ่งของประเทศเพื่อเอาไปแข่งฟุตบอลโลกเนาะแล้วแบบทุกคนก็ต้องคิดถึงแต่ egoist คิดถึงตัวเองก็จะมีมุมมิตรภาพมาให้บ้างแต่ว่าแบบพอเป็นมิตรภาพมาเขาก็จะตบหน้าเราด้วยการให้มี egoist ก็คือเอาตัวเองเป็นหลักอีกทีนึง ต่อไปเป็นเรื่องมอชศึกโลกเวทมนต์คนพลังกล้ามเนาะเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเขาให้ธีมออกแนวแฮร์รี่พอตเตอร์นิดนึงมีความแฮร์รี่พอตเตอร์ในหลายๆอย่างตัวมัชเองอาจจะเป็นคนที่ไม่มีพลังเวทเลยแต่กล้ามเนื้อมัดโหสุดยอดอะสุดยอดกว่าเวทมนต์สามารถหักล้างเวทมนต์ได้สามารถทำนู่นทำได้ได้คือแบบแล้วก็มันเป็นอารมณ์เหมือน comedy นิดนึงตบมุกโบ๊ะบะมากมีอะไรที่แบบ <laughs> อย่างวะอะไรแบบเนี้ยเยอะแบบแม้แต่ตัวละครยังอิวอย่างวะเลยอะไรเงี้ยก็ แรกๆอาจจะดูแบบเฉยๆแต่ว่าเราอ่านไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าสนุกแบบหลังๆเริ่มแบบต่อสู้กันเข้มข้นขึ้นอะไรเงี้ยต่อไปเป็น ไฮคิวไม่ต้องบอกก็รู้ว่าสนุกอันนี้เราซื้อมาแต่เล่ม33เนาะก็คือเป็นเล่มตั้งแต่ภาคต่อหลังจากที่คาราซึโนะกำลังแข่งกับอินาริสกิเนาะก็คือมันจะมีปลายๆตรงนั้นจนเริ่มต้นสู้กับเนโกมะก็ไฮคิวเราไม่รู้จะพูดอะไรว่านอกจากว่าสนุกต่อไปกิเมซึโนะยาอิบะก็จะเป็นภาคต่อของย่านเริงรมย์พอดีเลยคือแบบมันก็จะเริ่มต้น arc หมู่บ้านช่างตีดาบพอดีเลยจนเล่ม23ก็คือจะจบเล่มพอดีอะไรเงี้ยสนุกมากแล้วก็รอ อนิเมะมาเพราะว่าเราเชื่อว่าคิเมจิโนะยาอิบะทำภาพสวย ต่อไปเป็น Black Clover เรื่องนี้เราแนะนำใครยังไม่อ่านไปอ่านนะคะ เราติดมาจากอนิเมะ เรื่องนี้มันสนุกมาก มันอารมณ์แบบประมาณว่าอัสตาจะเป็นบุคคลที่ไม่มีพลังเวทในโลกแห่งเวทมนต์ที่เป็นแบบเป็นเวทมนต์เป็นสิ่งสำคัญอะไรเงี้ย คืออัสตามันไม่มีเลยแบบไม่มีเป็นศูนย์นะ ทีเนี้ยสิ่งในเรื่องที่สำคัญอย่างหนึ่งคือกรีมัว ทุกคนจะเห็นนี้ใช่ไหมหลังปก เรารู้สึกว่าเราชอบเขาเรียกอะไรกิมมิคของมังงะเล่มนี้อันนึงก็คือทุกปกจะเป็นกรีมัวของตัวละคร มันจะเป็นกรีมัวของเขาอะไรเงี้ย กรีมัวมันเหมือนแบบเป็นคัมภีร์เวทมนต์ของแต่ละคนอะไรเงี้ย ซึ่งอัตตาจู่ๆก็ได้กรีมัวออกมาทั้งที่ตัวเองไม่มีเวทมนต์เลยอะไรเงี้ย แล้วกรีมัวที่เขาได้กับแบบสิ่งที่เขาได้หลัมา มันเป็นอะไรที่แบบสามารถหักล้างบนโลกเวทมนต์ได้หลายอย่างเลยอะหรือไม่ถ้าใครแบบ จากนั้นก็ไปดูอนิเมะก่อนก็ได้นะ เรารู้สึกว่าอนิเมะค่อนข้างทำละเอียดกว่ามังงะในช่วงแรกๆอะไรเงี้ย แต่หลังๆก็ เท่าๆกันเลย สุดท้ายคือ The Promised Neverland พันธสัญญา Neverland เรื่องนี้สนุกมาก ถ้าใครเคยดูอนิเมะซีซั่น1ก็จะรู้ว่ามันสนุกมาก แต่ซีซั่น2คือเป่าไหวจนเราต้องไปซื้อมังงะมาอ่าน แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นในการเข้าวงการของเราด้วย คือเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องของการว่าเด็กที่ถูกเลี้ยงที่เขาคิดว่าเขาถูกเลี้ยงในสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าจู่ๆวันนึงเขาก็มารับรู้ว่าที่ที่เขาอยู่กลายเป็นปศุสัตว์สำหรับอาหารของยักษ์ คือเขาเป็นอาหารของยักษ์อะไรเงี้ยเขาก็เลยหาหนทางที่จะหลบหนีจากปศุสัตว์แห่งนั้น แต่มันก็แบบมีอะไรหลายอย่างน่ากลัวมากเพราะมันมีพี่เลี้ยงแล้วแบบมันมีอะไรสถานการณ์พลิกผันหลายอย่าง แล้วก็ถ้าใครได้ดูซีซั่น2แล้วไม่แบบไม่โอเคอะเราแนะนำให้มาดูซีซั่นนี้ ทุกคนจะเห็นว่ามันมีตัวละครอื่นที่ไม่ได้โผล่ในซีซั่น2หลายตัวมาก เพราะว่าเขาตัดฉากฉากหนึ่งไปในอนิในจากมังงะไป ซึ่งฉากนั้นรู้สึกว่ามันเป็นฉากที่ถ้าเขาใส่ไปอนิเมะเขาจะต้องวาดตัวละครอีกหลายตัวมากก็คือตัวละครเหล่านี้เป็นหลายตัวมาก ซึ่งเรารู้สึกว่าไอ้พวกเนี้ยมันคือจุดเข้มข้นของแบบพันธะเนเวอร์แลนด์ซีซั่น2ได้เลยกันนั้นก็ไปหามังงะมาอ่านนะคะแบบพูดเลยว่าแบบสนุกมากมีจุดพลิกผันหลายอย่างแบบของจริง แล้วก็ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นภาคเสริมของพันธสัญญาเนเวอร์แลนด์เนาะจดหมายของน้องแมนก็จะเป็นช่วงที่แบบมันจะเขียนอะไรไว้หลายอย่างในช่วงที่ระหว่างการหลบหนี แล้วก็ นอร์แมนถูกส่งออกไปขายเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเรื่องของเหล่าหมาม้าแล้วก็คือจะเป็นประวัติเบื้องหลังของหมาม้าทั้งสองคนก่อนที่จะเข้ามาเป็นหมาม้าที่ดูแลบ้านที่เด็กๆตัวละครหลักอยู่ ก็แบบมีอะไรน่าเห็นใจเยอะมากทุกคน ก็อันนี้จะเป็นบันทึกของเหล่าสายร่วมรบ ถ้าใครที่ไม่เคยอ่านมังงะมาก่อนจะงง แบบดูแค่อนิเมะจะงง เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ถูกตัดไปที่เราบอกนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายเป็นแผนภาพแห่งความทรงจำ เรายังไม่ได้อ่านแต่คิดว่าน่าจะเป็นภาคจบที่สมบูรณ์แบบของ The Promised Neverland ก็คือหลังจากที่หนีออกมาได้แล้วก็ เอมม่าความทรงจำหายเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับมังงะในครึ่งปี 2022 ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะ ก็ปีหน้าเราก็ค่อยมารีวิวกันใหม่ว่าเราจะอ่านเรื่องอะไรไปบ้างซื้อเรื่องอะไรไปบ้าง แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย